หลายๆคนนะครับที่ติดตามจักรวาล Arrowverse ที่มีซีรีส์เยอะแยะมากมาย คงยังจำทีมนี้กันได้นะที่ชื่อว่า Justice League ที่จริงมันไม่ได้ตั้งชื่อว่า Justice League ตรงๆนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะตั้งชื่อว่า The League อะไรประมาณเนี้ยเพื่อเลี่ยงบาลี ผมก็ คิดว่าเขาน่าจะมีปัญหาภายในนั่นแหละ เพราะว่า DC เขาไม่ค่อยอนุมัติให้ช่องซีรีส์อะไรพวกเนี้ย ใช้คำว่า Justice League แบบโต้งๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลัวจะมันไปทับหนังอะไรเงี้ยโอเค ใครยังจำทีมนี้กันได้บ้างครับ ทีมที่ผมคิดว่าแม่งไร้ประโยชน์มากๆเลยนะ ไร้ประโยชน์ยังไงอะคุณลองคิดดูว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth มาแล้วนะครับ ทีมนี้ก็ได้ก่อตั้งขึ้น โดยผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกSupergirl กับ The Flash ที่เป็น หัวเรือใหญ่ในการรวบรวมสมาชิกที่มีความสามารถเพื่อต่อกรกับภัยระดับ Multiverse หากมันเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่ผมคิดว่าหลังจากที่ก่อตั้งมาแล้ว มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับ โอเค เรามาดูสมาชิกกันก่อนดีกว่าว่าประกอบด้วยใครกันบ้าง หนึ่งเลยก็คือที่อยู่ตรงกลางก็คือซูเปอร์เกิร์ลคาร่านะครับ คาร่าก็อยู่มาตั้งแต่อีเวนต์ Invasion แล้วก็อยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบันก็มาอยู่ตรงกลางซะ ส่วนทางขวามือก็คือแบร์รี่อาเลนแบร์รี่นี่อยู่ทุกอีเวนต์เลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะเรียกว่าเป็น ผู้ทำให้จักรวาลนี้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แล้วลองมาดูซ้ายมือของคาร่ากันบ้างดีกว่าก็คือซาร่า ค่ะแม่คาร่ากับซาร่าอยู่ข้างๆกันนะครับ โอเคซาร่าเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเธอคือไวท์คานารีเป็นตัวแทนจากทีม Legend of Tomorrow นะครับ ถัดไปจากซาร่าก็คือ เคทเคนหรือแบทวูแมนคนแรกนะครับ ส่วน ถัดไปอีกนะก็จะเป็นMartian Manhunter ซึ่งก็มาในรูปลักษณ์ของคนปกติ เพราะว่าขี้เกียจทำ CG นะ CG แพง เมคอัพก็แพง อ่ะ เรามาดูอีก 2 คนที่อยู่ทางขวาสุด คนแรกที่ตัวสูงๆเลยก็คือ Black Lightning Jefferson Pierce ครับ เพิ่งมาตอนอีเวนต์ Crisis on Infinite Earth นะครับ มาช่วย ชะลอการระเบิดของเครื่องอะไรสักอย่างนะที่ The Flash Earth 90 กำลังวิ่งเพื่อชะลอไม่ให้มันระเบิดนะครับ ส่วนคนสุดท้ายเลยก็คือซูเปอร์แมนแม่ ซูเปอร์แมน เขาเรียกว่าซูเปอร์แมนเนี่ยเป็น iconic ที่หลักๆเลยในทีม Justice League แต่ซูเปอร์แมนไปอยู่ขวาสุดเลย แทบจะหลุดเฟรมออกไปแล้วนะครับ โอเค ทีมนี้นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเป็นทีมที่ไร้ประโยชน์มาก เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth มาแล้ว ทีมนี้ก็ได้ก่อตั้งขึ้นนะครับ แต่ว่าการที่ก่อตั้งขึ้นเนี่ย ผมยังไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์อะไรเลย เพราะเขาก็ไม่ได้มารวมตัวกันอีกแล้ว หลังจาก ฉากนี้ ซึ่ง เอาตามตรงนะครับ ก็เข้าใจแหละ เพราะว่าหลังจากThe Flash Season 6 เนี่ย หลังจาก อีเวนต์Crisis on Infinite Earth เนี่ย มันเป็นช่วงปีของโควิด -19 พอดิบพอดีเลย เพราะอย่างนั้น ในปีถัดมานะ ก็จะไม่มีอีเวนต์อะไรเลย ใน The Flash Season 7 ก็ไม่มีอีเวนต์ Season 8 ก็มีอีเวนต์Armageddon แต่ว่า Armageddon เนี่ย มันเป็นอีเวนต์เขาเรียกว่า ระดับตำบล ระดับเล็กๆ ซึ่งมันก็จะมีการสานต่อ เกี่ยวกับทีม JUSTICE LEAGUE เนี่ย มาต่อหน่อยนึง ก็คือผมเล่าคร่าวๆนะ คือ มีวายร้ายมาจากอนาคต เขาบอกว่าแบรี่ในอนาคตเนี่ยทำให้โลกถึงกาลอวสาน เพราะว่าแบรี่เกิดการคลุ้มคลั่งขึ้น แล้วในปัจจุบันเนี่ยแบรี่ก็เริ่มเสียสติขึ้นมาทุกทีทุกทีด้วยอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่ทำให้แบรี่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ปกติแล้ว ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ทำไมเขาถึงจำเหตุการณ์อะไรบางอย่างไม่ได้เลย นะครับ เขาก็เลย ขอความช่วยเหลือจากทีม JUSTICE LEAGUE ซึ่ง มีเพียงแค่เจฟเฟอร์สันเพียร์สหรือแบล็กไลนิ่งมาเพียงคนเดียวเท่านั้น คนอื่นๆหายหัว อ่ะ ผมอาจจะยกให้เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ระดับตำบล มันคงจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนจะต้องมารวมตัวกันนะครับ เอาตามตรงนะ คาร่าอยู่โลกเดียวกับแบรี่ คือทุกคนในทีมเนี่ยอยู่โลกเดียวกันแล้ว เพราะว่าหลังจาก เกิดเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth เนี่ย จักรวาลของทั้ง3จักรวาล Flash Supergirl แล้วก็ Black Lightning เนี่ย มาได้รวมตัวกันอยู่ในโลกโลกเดียวนะครับ ก็กลายเป็น Earth Prime คาร่า ซูเปอร์แมน อะไรก็ตามแต่สามารถบินมายังเซ็นทรัลซิตี้ภายใน พริบตา ซาร่ากับทีมเลเจนด์ผมอาจจะอะลุ่มอล่วยได้เพราะว่า พวกเขาไม่ค่อยได้อยู่ในโลกปกติ เขาอาจจะไปท่องเวลานู่นนี่นั่น ส่วนแบทวูแมนผมเข้าใจ เพราะว่ากว่าจะเดินทางมาถึง มันก็ไกล เผลอๆเดินทางมาถึงแล้วอีเวนต์หรือว่าอะไรเขาจัดการปัญหากันเสร็จแล้วก็ขี่รถกลับอะไรเงี้ยมันก็แบบแปลกๆไม่คุ้มค่าน้ำมันอะไรเงี้ย ส่วน คนอื่นเหลือใครเหลือMartian Manhunter ซึ่งผมคิดว่าเขาก็คงจะมีภารกิจอะไรของเขานั่นแหละ เอาเป็นว่ามีเพียงเจฟเฟอร์สันเพียร์สคนเดียวที่มาช่วยแบรี่ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งคนอื่นๆก็ ไม่สามารถเดินทางมาได้ก็นั่นแหละตามนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นเล็กๆที่อาจจะทำให้ทั้งทีมเนี่ยแตกคอกันเพราะว่ากูก่อตั้งมาแล้วพวกมึงไม่ช่วยอะไรกูเลยก่อตั้งมาให้เปลืองงบทำโต๊ะอะไรเงี้ยคือไอ้เรื่องทำโต๊ะเนี่ย ผมชอบมากเพราะว่าหลังจากที่ทุกคนเนี่ยมายืนไว้อาลัยโอลิเวอร์ที่เป็นผู้เปิดจักรวาลแล้วแบร์รี่ก็เลยโชว์เก้าอี้ที่เป็นเขาเรียกเก้าอี้วงกลมคล้ายๆว่ามานั่งประชุมกันแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของทุกๆคนนะครับ ซึ่งก็ นั่นแหละก็มีตาสัญลักษณ์แล้วก็มานั่งคุยหัวเราะคิกคักคิกคักอะไรกันประมาณเนี้ยก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะคือแบร์รี่ก็ตั้งใจทำแหละผมดูจากทรงแล้วเขาก็แบบ ทีมนี้มันจะต้องเป็นทีมที่รวบรวมเหล่าสมาชิกที่ สุดยอดไว้ในทีมเดียวกัน แต่ว่า ผมลองมานั่งคิดเล่นๆที่จริงผมนั่งคิดมาสักพักแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะมาคิดแบบเป็นจริงเป็นจัง พลังของแต่ละคนเนี่ย มันคู่ควรที่จะเป็นสมาชิก JUSTICE LEAGUE ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วทำไมถึงเลือกบุคคล ทั้งหมดเนี้ย กี่คนวะ1 2 3 4 5 6 7 คน มารวมเป็นทีม JUSTICE LEAGUE ทำไมถึงต้องเป็น7คนนี้ อ่ะเรามาวิเคราะห์กันเลยคนแรก Flash กับ Supergirl ซึ่งผมเข้าใจว่า2คนเนี้ยยังไงก็ต้องเข้าทีมอยู่แล้วเพราะว่าเป็น Trinity นะครับหลังรองจากGreen Arrow สองคนนี้ เข้ามาในทีมได้อย่างสบายๆไม่มีปัญหาส่วนคนอื่นๆเนี่ยMartian Manhunter อันนี้ผมคิดว่าเขาควรอยู่ที่สุดเพราะว่า ในเวอร์ชั่นการ์ตูนหรือเวอร์ชั่นอะไรไหนๆเนี่ย เราก็มักจะเห็น Martian Manhunter เนี่ยอยู่ในทีมซึ่งเขาก็มีประโยชน์นะในจักรวาล Arrowverse เขาก็มีประโยชน์อย่างมากนะหลังจากที่จักรวาลถูกทำลายไปแล้วเขาก็เป็นคนที่ใช้ความสามารถ พลังจิตอะไรของตัวเองเนี่ยทำให้ทุกคนสามารถจำเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นได้ แล้วทุกคนก็เชิดชูเราฮีโร่เนี่ย ผมคิดว่า Martian Manhunter Supergirl Flash เหมาะสมที่จะอยู่ในทีม JUSTICE LEAGUE ของ จักรวาล Arrowverse นะ แล้วมาดูคนอื่นๆกันบ้างดีกว่า คนแรกก็คือซาร่าแลนด์หรือไวท์คานารีนอกจากเธอเป็นกัปตันของทีม Legend แล้วเธอก็มี skill การต่อสู้เตะต่อยธรรมดาทั่วไปนะครับก็ ผมคิดว่า ซาร่าเนี่ยที่อยู่ในทีมเนี่ยเพราะว่าเธอเป็นกัปตันเธอเป็นตัวแทนของทีม Legend ที่ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการแก้ไขไทม์ไลน์ในอดีตปัจจุบันอนาคตก็เลยมาอยู่ทีมนี้ได้ ส่วน Black Lightning เนี่ยผมคิดว่า ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ระบบไหนในการคัดเลือกเอาแบบในเนื้อเรื่องนะเราไม่เกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริงนะเพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงผมรู้ว่าทำไม Black Lightning ถึงมาอยู่ในทีมนี้เพราะว่าคุณสังเกตดูทั้งหมดเนี่ย เป็นตัวแทนจากซีรีส์ของช่อง CW ในจักรวาล Arrowverse Supergirl The Flash ซาร่าก็มาจาก Legend of Tomorrow ส่วน เคทเคนก็มาจาก Batwoman แต่ว่าผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า Supergirl นี่กินหลายตำแหน่งเหมือนกันอ่ะเรามาว่าถึง Black Lightning กันต่อดีกว่า Black Lightning เรายังไม่จบนะก็คือเขามาอยู่ในทีมนี้ได้ยังไงผมก็งงๆเหมือนกันเพราะว่าเขาปรากฏตัวครั้งแรกก็คืออีเวนต์ Crisis on Infinite Earth เลยแล้วก็มาช่วยในการชะลอการระเบิดของเครื่องปฏิสสารของ Flash Earth 90 ที่เขาวิ่งอยู่นะให้ทีม Flash กับ Flash Earth 90 มีเวลาคุยกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าประโยชน์ของเขามันก็มีแค่นี้ความน่าประทับใจก็เฉยๆมาแบบงงๆมากเขายังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงพากูมาที่นี่ แต่ว่าเขามาอยู่ในทีม JUSTICE LEAGUE ได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทั้งในความเป็นจริงนะ ไอในเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth เนี่ย Black Lightning แม่งโดนลบไปแล้ว แล้วก็คนที่สามารถกอบกู้จักรวาลก็จะมีไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับแล้วอีก2คนน่ะที่ช่วยกอบกู้จักรวาลแต่เขาไม่ได้อยู่ในทีม Justice League เลยก็คือ Lex Luthor กับ Lion Choi สองคนเนี่ยคือแบบโอเคแหละ Lex Luthor เขาเป็นตัวร้ายแต่เขาก็มีส่วนร่วมในการเขาเรียกว่า กอบกู้จักรวาลขึ้นมาใหม่ไลอันชอยก็มาอีเวนต์แรก ก็อาจจะได้เด่นนิดนึงแต่เขาก็ ไม่ได้ไปต่อไม่ได้มาอยู่ในทีมนี้ต่อซึ่งผมคิดว่าแบร์รี่กับคาร่าก็คงจะล็อกไว้แล้ว ล็อกว่าเอ้ยใครจะเข้าในทีมนี้ก็ต้องเป็นคนรู้จักของกูหรืออะไรประมาณเนี้ยสองคนนี้ก็เลยไม่อยู่นะครับส่วนเคทเคนเนี่ยเคทเคนแบทวูแมนมาครั้งแรกก็คือ อีเวนต์ Elseworlds แล้วก็ Crisis on Infinite Earth หลังจากนั้นเธอก็ตามเนื้อเรื่องนะเธอก็ได้ ไม่ได้เป็นแบทวูแมนต่อแล้วก็มีแบทวูแมนคนที่2ขึ้นมาเธอก็ไม่ได้เป็นในสมาชิก Justice League ต่อแน่นอน ส่วนซูเปอร์แมนเนี่ยซูเปอร์แมนผมรู้สึกว่าโอเคแหละเพราะว่าจักรวาล Arrowverse อะนะเขาเป็นคนที่ไม่ได้เด่นเอาซะเลยเป็นเหมือนรองซูเปอร์เกิร์ลให้บางคนคิดว่าเอ้ยซูเปอร์แมนคนนี้มาจากซูเปอร์แมน and Lois หรือเปล่าก็นักแสดงคนเดียวกันผมบอกให้เลยนะว่า อีเวนท์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อน Superman and Lois อีก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ Superman and Lois คือเป็นคนละจักรวาลไม่ใช่เกี่ยวข้องกับ Arrowverse เลยนะครับ ส่วนนักแสดงคนเดียวกันเนี่ยโอเคอันเนี้ยก็อาจจะมีคนสับสนกันบ้างเพราะว่าเขาเพิ่งมาบอกในตอนซีซั่น2เองมั้งว่าเขา เรียกว่าอะไรอ่ะเขาอยู่คนละจักรวาลกับ Arrowverse อย่างแน่นอนนะครับดูไปดูมานี่คือแบบว่าการก่อตั้งทีมนี้คือ มันก่อตั้งทำเท่อะมันเหมือนกับ มันเป็นตอนจบของอีเวนต์มันจะต้องมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่อะแต่ว่า สิ่งที่เขาสานต่อมันไม่ได้มีอะไรต่อเลยแล้วมันก็ ผมเสียดายที่เขาแบบว่าอุตส่าห์ปูมาขนาดนี้แล้วอีกอย่างนึงคือหลังจากที่ทีมนี้ก่อตั้งเสร็จอ่ะมันมีก็เรียก Easter egg ไปยังแบบว่าตัวละคร ของ DC ก็คือ Wonder Twin Wonder Twin ก็เป็นตัวละครของ DC เนี่ยเป็นพี่น้องที่มีพลังนะครับมันมี Easter egg ตรงที่มันมีเสียงลิงแล้วก็มีกรงลิงที่ชื่อว่ากรีก ซึ่งเป็นแบบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของ Wonder Twin อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันที่เขาไม่ได้ต่อแล้วก็ไม่มีการแบบว่า เอะใจหรือว่าเอ้ยเรามาสานต่อเรื่อง Wonder Twin ต่อกันดีกว่าเว้ยแล้วก็เอ้ยลืมมันไปลืมมันไปแค่นั้นเองนะครับ โอ้น่าเสียดายมากๆของอีเวนต์นี้ซึ่ง ผมบอกตามตรงว่าอีเวนต์ Crisis on Infinite Earth เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ว่าเป็นอีเวนต์หนึ่งที่ผมอาจจะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นนะ ซึ่งถ้ามองเทียบกันกับ อีเวนต์ Crisis on Earth X ผมยังชอบอันนั้นมากกว่าอีกมันดูแบบกลมกล่อมเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันอันเนี้ยคือเขาฉายประมาณ3ตอนแล้วเขาก็พักยาวๆเลย ก็น่าจะเป็นพักพวกช่วงกีฬาของอเมริกาอะไรประมาณนี้มั้งแล้วก็กลับมาฉายต่ออีก2ตอนซึ่งอารมณ์มันจะค้างมากแล้วพอมันมาฉายตอนที่4กับตอนที่5มันรู้สึกว่าคุณภาพมันแบบว่า มันไม่ได้อินเท่าตอน1 2 3อีกแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันมาเป็นการบ่นให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครเหล่านี้นะครับซึ่งผมพูดตอนนี้ผมไม่มีสคริปต์เลยนะผมแค่ดูรูปแล้วก็ผมก็พูดตามในหัวที่ผมคิดเลยซึ่งโอเค คลิปอาจจะแบบว่ามาไม่ได้สม่ำเสมอหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำงานประจำนะครับก็ขณะเวลาเขียนสคริปต์ยังไม่มีเลยต้องมาแบบวิเคราะห์กันสดๆแบบนี้ชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกกันมาได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดอะไรก็กดกันไปนะครับสำหรับในวันนี้คงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ